ทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นกระบะสกุชชี่ homemade นะคะนี่เลย อันนี้นะคะจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูภายข้างในกันค่ะว่ามันจะมีอะไร โอเคค่ะมาดูกันเลย นี่ค่ะ โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มรีวิวทีละชิ้นกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นโทริโทริชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นแยมโรไอบูมค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น Please ของ iBloom ค่ะ I love Please ของ iBloom ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นปังแผ่นรสกาแฟเป็นมินินะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นสายไหมค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นวาฟเฟิลโอยาม่าโตเกียวนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเค้กมินิหน้าเป็นเค้กมินิหัวใจนะคะ สีแดง ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่หน้าคิตตี้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นชูโรสอาโอยาม่าโตเกียวค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นจัมโบ้โดนัทสีเขียวโดนกัดค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นต้นหอมมินิของ iBloom ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นมาการอง2รสชาตินะคะ มีทั้งสตรอเบอรี่และราสเบอรี่ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะจัมโบ้ปัง จัมโบ้ bread นะคะ สีชมพูรสสตรอเบอรี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกุชชี่ที่หลงเหลืออยู่ที่ไม่ใช่ homemade นะคะ ชิ้นแรกค่ะ เป็น squeeze toy ปลาหมึกค่ะ ชิ้นที่2นะคะจะเป็นมาการองสีเขียวราดซอสค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะนี้จะเป็นจระเข้สกุชชี่น้ำค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ราดซอส sprinkle ค่ะ ราดซอสแล้วก็โรย sprinkle นะคะ อันนี้จะเป็น reflect นิดหน่อยนะ เพราะว่า sprinkle ได้หลุดลงออกไปเยอะมากเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น medium donut ค่ะ ราดซอสนะคะ 2 ซอส อันนี้ slow มากๆเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นคาปิบาราซานไส้ไหลสีเหลืองค่ะ โอเคนะคะ นี่เป็นเพียงกระบะแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกระบะต่อไปในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะมีคลิปมาใหม่ ได้วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ และวันอาทิตย์ค่ะ